เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
เจ้าอาวาสและพระลูกวัดชวนกันตั้งวงกินหมูกระทะซดเหล้าไม่สนโควิดตำรวจบุกจับคาวงพันตำรวจเอกรณชัยลอดลอยผู้กำกับการสภ.ภูพิงเชียงใหม่เปิดเผยค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจได้รับการร้องเรียนว่าวัดดังของจังหวัดเชียงใหม่บริเวณคูเมืองเชียงใหม่คณะสงฆ์ในวัดนำทีมโดยเจ้าอาวาสล้อมวงกันดื่มเหล้าเบียร์กันทั้งพูดคุยกันเป็นทั้งภาษาพูดภาษาสวดกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายขอให้ตำรวจมาดำเนินการค่ะทางตนนะคะจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.ภูพิงเชียงใหม่เข้าดำเนินการตรวจสอบก็พบว่าเมื่อเปิดประตูเข้าไปพบคณะสงฆ์กำลังนั่งล้อมวงกันสนทนาทั้งทางโลกและทางธรรมเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนต่างแสดงอาการสำรวมและยอมรับว่าดื่มสุรากันจริงโดยมีเจ้าอาวาสเป็นหัวโจกในการดื่มครั้งนี้มีทั้งเหล้าเบียร์กระป๋องกับแกล้มมีพระสงฆ์6รูปฆราวาส1คนค่ะคณะสงฆ์ทั้งหมดยอมรับสารภาพว่าได้ทำการดื่มสุรากันจริงเป็นความผิดแค่ปาจิตรีทางตำรวจจึงได้เชิญทั้งหมดมายังโรงพักในช่วง 8 นาฬิกาของวันนี้เพื่อทำการสอบปากคำอย่างไรก็ตามนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหากระทำผิดตามพรบการควบคุมโรคและทำการดื่มสุราเกินกฎหมายกำหนด สำหรับเจ้าอาวาสวัดนี้นะคะโด่งดังจากการพรมน้ำมนต์กลายเป็นพระธาตุมีลูกศิษย์จำนวนมากค่ะ ต่อกันที่สิระคาเวียงไฮโซลูกนัทเอาเช็ค10 ล้านมาวางเดิมพันลั่นไม่ใช่เพื่อนเล่นหลังตกลงกันว่าต้องเป็นเงินสดขอไม่รับ นายธนัทธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทนำเช็คเงินสด10 ล้านบาทมาวางเดิมพันตามนัดที่บ้านทรงไทยถนนแจ้งวัฒนะโดยนำเช็คเงินสดมาวางบนพานก็ปรากฏว่าทันทีที่นายสิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐเห็นว่านายธนัทนะคะไม่ได้นำเงินสดจำนวน10 ล้านบาทมาทำให้เกิดความไม่พอใจบอกว่าเป็นสสรักษาคำพูดนำเงินสดมาและนี่ก็ไม่ใช่การเดิมพันแต่คือการทำบุญแต่ข้อตกลงกันก็คือเงินสดดังนั้นขอกล่าวว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นขอปฏิเสธรับจากนั้นนายสิระได้เดินออกจากจุดแถลงข่าวขึ้นรถขับออกไปจากบ้านทรงไทยทันทีค่ะ ด้านนายธนัทนะคะอยู่ในความมึนงงให้สัมภาษณ์ว่าขออภัยที่เดินทางมาช้าเพราะว่าต้องไปดำเนินเรื่องที่ธนาคารเพื่อนำเช็คเงินสด10 ล้านออกมายืนยันนะคะว่าเช็คนี้สามารถเอาไปเบิกเป็นเงินสดได้จริงแต่ถ้านายสิระไม่รับก็ไม่เป็นไรค่ะส่วนจะยังให้พิสูจน์อยู่หรือไม่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อแต่ต้องขอโทษนายสิระที่ทำให้ไม่พอใจโดยช่วงเช้าตนได้พยายามโทรมาพูดคุยแต่ก็ไม่รับสายนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ตกใจเล็กน้อยเพราะว่าการถอนเงินสดจำนวน10 ล้านบาทคงไม่สามารถที่จะทำได้ภายใน 3-4 วันค่ะ ส่วนการเดิมพันต่อไปนั้นก็พร้อมและขอยืนยันในเรื่องใบรับรองแพทย์ที่มีข้อความถูกต้องครบถ้วนส่วนใบรับรองแพทย์ตัวที่มีคำอธิบายเต็มจะนำมายื่นร้องต่อกรรมาธิการปปช.ภายหลังต่อไปค่ะ นายธนัทกล่าวอีกด้วยนะคะว่าอาการบาดเจ็บและตาขวาบอดเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องเงินสดนั้นเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าไม่มีเงินสดจำนวนมาก มีแต่เงินในระบบคริปโตที่เอาไว้ลงทุน ส่วนเรื่องการรักษาต้องรอเทคโนโลยีทางการแพทย์ต่อไป จากนั้นนายธนัทได้ฉีกเช็คเงินสด 10 ล้านบาท และบอกว่าถ้าจะให้เดิมพันอีกก็พร้อมที่จะเซ็นเช็คมาอีก สามารถเขียนใหม่ได้ทุกเมื่อค่ะ ปิดท้ายกันที่อัยการยื่นฟ้องโตโต้กับพวกชุมนุมต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่เมื่อต้นเดือนธันวาคมปี 2563 ศาลนัดพร้อมตรวจหลักฐาน 11 ตุลาคมค่ะ วันนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 3 ได้เป็นโจทยื่นฟ้องนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้แกนนำกลุ่มวีโว กับพวกรวม 19 คนเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 138 140 115 และ 116 โดยอัยการโจทก์ระบุฟ้องพฤติการความผิดสรุปนะคะว่าวันที่ 7 ธันวาคม 2563 จำเลยทั้ง 19 คนกับพวกอีกหลายคนได้ร่วมกันจัดชุมนุมและมั่วสุมกันที่บริเวณแยกอุรุพงษ์ถนนเพชรบุรีเขตราชเทวีกรุงเทพและร่วมกันรื้อถอนลวดหีบเพลงและแผงกั้นเหล็กซึ่งเป็นทรัพย์สินของราชการออกจากบริเวณดังกล่าวโดยไม่มีอำนาจเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศให้ยกเลิกการชุมนุมมั่วสุมแต่จำเลยทั้ง 19 คนกับพวกไม่เลิกเจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันเข้าจับกุมแต่พวกจำเลยทั้งหมดร่วมกันต่อสู้ขัดขวางในชั้นสอบสวนจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธท้ายคำฟ้องอัยการโจทก์ระบุอีกด้วยนะคะว่าสำหรับนายปิยรัตน์จำเลยที่ 11 ในคดีนี้เป็นบุคคลเดียวกันกับจำเลยในคดีอาญาของศาลอาญาศาลจังหวัดกาฬสินธุ์และศาลแขวงดุสิตขอให้ศาลนับโทษจำคุกในคดีนี้ต่อจากโทษจำคุกของจำเลยในคดีดังกล่าวด้วยศาลพิเคราะห์คำฟ้องแล้วประทับรับฟ้องไว้เป็นคดีหมายเลขดำออ่าง 2092/2564 ต่อมาศาลได้อ่านและอธิบายฟ้องให้พวกจำเลยฟังจนเข้าใจแล้วสอบถามปรากฏว่าจำเลยแถลงให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีศาลจึงนัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐานวันที่ 11 ตุลาคมนี้ในเวลา 9 นาฬิกาค่ะ จบการเสนอข่าว 18:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.